รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
안녕 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Diary by CP กับจียอนนะคะ สัปดาห์นี้จียอนก็ยังอยู่ที่ปราณบุรีค่ะ และตอนนี้นะคะจียอนอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวของปราณบุรีอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่เรียกว่าเขากะโหลกนั่นเองนะคะ ที่นี่คือสถานที่ที่นิยมสำหรับคนที่มาท่องเที่ยวที่ปราณบุรีนะคะ สามารถเดินขึ้นไปที่เขาแล้วก็ชมวิวก็ได้นะคะ หรือว่าเล่นน้ำซื้ออาหาร แล้วก็มาปิกนิกที่ริมทะเลก็ได้นะคะ แต่เช้าเช้าแบบนี้จียอนอยากกินกาแฟก่อนนะคะเจอกันที่ร้านกาแฟค่ะ ตอนนี้เจียนก็ถึงร้านกาแฟชาบาแล้วค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีความพิเศษเพราะว่าติดริมหาดด้วย แล้วก็ออกแนวเรเก้ด้วยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเจอกับเจ้าของร้านดีกว่า สวัสดีค่ะ
คะ
เจ้าขอ่งร้านปะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ตัวค่ะ
พี่ตัวค่ะ
ค่ะ
หนูสั่งอะไรดีอะคะพี่ตัว
อ่า ที่นี่เมนูแนะนำนะคะ จะเป็นเมนู
ค่ะ
Cha Bar Coffee
Cha Bar Coffee อ๋อตามชื่อเลย
ใช่ค่ะ
เป็นพิเศษยังไงอะคะ
พิเศษตรงที่เราเอาชาเย็นไปแช่ให้มันเป็นก้อนน้ำแข็ง แล้วก็ชงกาแฟใส่เข้าไปในชา อ่า แล้วก็มีไอติมข้างบนเพิ่มความเข้มข้น
โอ
ค่ะ <chuckles>
้ ได้ค่ะ งั้นเอาชาบา
ค่ะ ค่ะ
คอฟฟี่ค่ะ
ค่ะ พอดีพี่เตรียมขนมไว้แล้วค่ะ เชิญจียอนด้านในเลยนะคะ
ตรงไหนอะคะ ตรงข้างข้างในเหรอคะ
ข้างหน้าได้เลยค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นเจียนรอข้างในนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เย้ เครื่องดื่มมาแล้ว
ค่ะ
อ่า
นี่เป็น Green Beach ค่ะ
อันนี้คือ Green Beach
ค่ะ นี่เป็นชาบาคอฟฟี่ค่ะ
แล้วอันนี้คือชาบาคอฟฟี่ ซึ่งเป็น signature ของที่นี่นะคะ สีน่าจะดูเหมือนแบบชานมชาไทย
ใช่ค่ะ
แต่รสชาติไม่เหมือนชาไทยเลยค่ะ เหมือนกาแฟเลย
กาแฟค่ะ
ใช่ทำไมถึงคิดว่าจะแบบตั้งร้านที่นี่อะคะ
ค่ะ เออ ตรงนี้มันเป็นสมัยก่อนแม่ทำเป็นโรงอบหมึกค่ะ พอเรากลับมาอยู่ที่บ้าน เราก็เลยเปลี่ยนจากโรงอบหมึกให้เป็นร้านกาแฟแทน
อ๋อเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณแม่ก็อบหมึกอยู่ข้างๆอยู่
อ๋อ ตอนนี้ก็ยังอยู่ พวกขนมตรงนี้ล่ะคะ
พี่อยากจะบอกว่าอันนี้ก็คือพี่ทำเองหมดเลย
เห็นอย่างนี้คะ มันดุงดิ้งดุงดิ้งมากค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือเค้กชาไทยใช่ไหมคะ
ชาไทยค่ะ
อยากชิมแล้วอะ อืม แล้วอันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือมะพร้าว
อันนี้เป็นใบเตยมะพร้าวค่ะ
ใบเตยมะพร้าว
มะพร้าวเนี่ยพี่ทำจากน้ำตาลมะพร้าว
หอมมากเลย อืม อันนี้อร่อยมากเลย
เค้กมะตูมค่ะอันนี้ พอถึงฤดูที่มีมะตูมพี่ก็ทำเค้กมะตูมพอ
อ๋อ ถ้าไม่มีก็ไม่ทำ
ไม่ยังไม่ทำ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ก็จะแบบเนื้อแข็งกว่านี้ พวกพวกสองตัวนี้
ใช่ อันนี้เป็นเค้กเนยค่ะ
อืม อันนี้ก็อีก feel หนึ่ง อันนี้ก็แค่ rainbow
ค่ะ
ซอสสตรอเบอรี่ก็ทำเองปะคะ
ทำเอง
ทำเองทุกอย่าง
<chuckles>
มันละลายในปากค่ะ มันเข้าไปเนี่ยก็แบบมีมีเป็นชั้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 นใช่ไหมคะ อย่างนี้อย่างนี้ <laughs> มันกินแบบเยลลี่เลย อร่อยจัง
ก็ร้าน Cha Bar Coffee นะคะเอ่ออยู่ที่ตำบลปากน้ำปานนะคะ ถ้าใครแวะมาเที่ยวที่ตำบลปากน้ำปานก็เชิญแวะมาได้นะคะ อยู่ติดกับร้านอุดมโภชนาค่ะ เปิดทุกวันยกเว้นวันพุธค่ะ เก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
ใครที่เป็นคอกาแฟนะครับ หากแวะมาที่ปราณบุรี ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่ได้นะครับ ตอนนี้พักสักครู่ช่วงหน้าเราจะพาไปทานของอร่อยกันต่อกับ Food Diary by CP ครับ Food Diary by CP จะพาไปที่ถนนเลียบชายหาดปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีครับ ก็จะเจอกับร้านชิลบรรยากาศดีที่ชื่อว่าครัวแจ๋ว ที่นี่มีเมนูอาหารเยอะเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงเมนูพื้นบ้านของชาวปราณบุรีอีกด้วย ว่าแล้วก็ต้องไปคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนเลยครับ
เที่ยงแล้วค่ะคุณผู้ชมถึงเวลาหม่ำๆข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้จียอนอยู่ที่ร้านอาหารครัวแจ๋วกับคุณพ่อไพฑูรย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่า
ปีที่แล้วหนูมาเราก็ติดใจก็เลยจียอนก็พารายการมาที่นี่นี่ไง
ครับ
ดีใจไหมคะ
ดีใจฮะ เป็นแฟนเป็นเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยอ่ะ
<laughs> เป็นพันธุ์แท้ด้วย
เออ
อ๋อเหรอคะ คุณพ่อคะร้านนี้เปิดกี่ปีแล้วอะคะ
ยี่ห้าปี
ฮะจริงเหรอ
ยี่ห้าปี
แล้วอันนี้คือสาขาแรกปะคะ
สาขาแรกครับ
อ๋อ
สาขาแรก
มีมีที่อื่นด้วยไหมคะ
เอ่อกำลังจะเปิดอีกสาขาหนึ่ง
ที่
ที่ปากน้ำนี่แหละแต่เป็นร้านใหญ่ใหญ่กว่านี้
อ๋อร้านใหญ่กว่านี้
ใช่ใช่
คุณพ่อคะทำไมถึงชื่อร้านว่าครัวแจ๋วล่ะคะ
เอ่อภรรยาชื่อแจ๋ว
อ๋อ ก็เลยเอาชื่อภรรยามาเป็นร้านอาหาร
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่ารักภรรยามาก
ใช่ แน่นอน
โอ้แน่นอน แล้วคุณภรรยาตอนนี้อยู่ที่ไหนอะคะ
อ่าอยู่ อยู่ในครัวครับอยู่ในครัว อยู่ในครัว
อ๋อปกปกปกติคุณภรรยาแบบทำอาหารเหรอคะ
ใช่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 
แล้วคุณพ่อทำด้วยไหมคะ
คุณพ่อก็ทำด้วย
ทำด้วยแล้วก็ดูด้วย
อ่า ดูด้วยดูดูว่าอาหารแบบไหนมาดีไหมอะไรไหมต้องออกไปให้
ตรวจ เหรอคะ
คนทานเนี่ย
อือฮะ
ไว้ใจเราได้ต้องให้ดีที่สุด
แนะนำอาหารเลยดีกว่า จานแต่ละจานมันไม่ไม่คุ้นตาเลยอะค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอันนี้อะ
อันนี้
อันนี้มันไม่ใช่แบบข้าวผัดปู
ไม่ใช่
มันมันมันชื่ออะไรอะคะ
เป็นข้าวขยำเนื้อปู
อ่าฮะ
ข้าวคลุกปู
อ่าฮะ
เป็นข้าวแบบโบราณที่ คนนิยมมากพวกเรือเขาจะนิยมกันมากที่สุดเลยข้าว
หมายหมายถึงว่าชาวประมงเหรอคะ
ใช่ใช่ใช้ข้าวร้อนๆแล้วก็เนื้อปูสดๆที่แกะออกมา
ค่ะ อ่าฮะ
เอามาขยำ ด้วยมือ
ค่ะ
เอ่อถ้าเป็นคุณยายคุณย่า
ค่ะ
เขาก็ขยำให้ลูกหลานแล้วก็ป้อนด้วยมือให้
แล้วเราใช้แบบเครื่องเครื่องปรุงอะไรไหมคะ
ทาน ก็มีหอมกระเทียม
อ่าฮะ
แล้วก็น้ำปลาพริก
พริก อ๋อน้ำปลา
อ่าน้ำปลาของเรานี่ก็น้ำปลาทำเอง
อ๋อใส่น้ำปลา อ๋อเหรอคะ
หมักเอง
แล้วอันนี้ล่ะคะคุณพ่อ
อันนี้เนื้อปลากระพงผัดชา
อ่าเนื้อปลากระพงผัดชา
อ่า เนื้อปลากระพงแท้จะนุ่มกินแล้ว
ใช่เนื้อก็แบบแน่นดีเนาะ
รสชาติ แน่นดีอ่า
ใช่ ค่ะ แล้วตัวนี้ล่ะคะพ่อ
เป็นทอดมันชาวเรือ
คืออะไรอะคะ
คือทอดมันเนี่ยถ้าเราไปซื้อตลาดเนี่ยเขาจะใส่เครื่องแกง
อ่าฮะ
เราไม่ได้ใส่เครื่องแกงใส่กระเทียมพริกไทยแค่นั้นเอง
แล้วใช้ใช้เนื้อปลา
เนื้อปลาอินทรี
เนื้อปลาอินทรี
อ่า
อ
เนื้อปืลาอินทรีล้วน
ม แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ๆผัดวุ้นเส้นทะเล
ผัดวุ้นเส้นทะเล
ใช่อันนี้อร่อยมากคนแก่ชอบ อ่า คนชาวจีนก็จะชอบฝรั่งเขาก็ชอบ
อ๋อเหรอคะ
อ่า
อ๋อแสดงแสดงว่าแบบฝรั่งก็มาที่นี่บ่อย
ใช่ใช่ใช่
อืมได้ค่ะแล้ว
อื ม
อันนี้ล่ะคะ
<laughs> แกงส้มพริกสด
อ๋อแกงส้มพริกสด
อ่า เราจะใส่เนื้อปลาอะไรก็ได้อันนี้เป็นแกงแบบโบราณ
อื
โบราณ
มหมายถึงว่าทำวิธีการเป็นโบราณเหรอคะ
ใช่ใช่พวกน้ำพริกเนี่ย น้ำพริกเนี่ย
อ่าฮะ
เราธรรมดานี่เขาก็จะใช้พริกแห้ง
อ่าฮะ
แต่เราไม่ได้ใช้พริกแห้งเราใช้พริกขี้หนูพริกสดจริงๆเอามาทำตำ
อ๋อ
เอ่อมาตำแล้วก็ทำแล้วก็ใส่ ไข่ปลา เรือเซียวหรือลีกิว
ใส่ไข่ปลา
แล้วก็เนื้อปลาใส่เนื้อปลาอะไรก็ได้
ใส่ไข่ อืมไข่ปลา
อันนี้อร่อยมากอร่อยมาก
นี่นี่ไข่ปลาเต็มไปหมดเลย
อร่อยมาก อ่า
ไข่ปลาเต็มไปหมดเลย
ไข่ปลานี่ก็ต้องมีวิธีทำนะไม่ให้มันแตก
อ๋อ มันแตกง่ายเหรอคะพ่อ
แตกง่ายแตกง่ายต้องต้องมีวิธีทำ
อ๋อเหรอคะ แล้วจานนี้คือเป็น
หมึก แดดเดียว
ปลาหมึกแดดเดียวซึ่งเป็นขึ้นชื่อของปราณบุรีอยู่แล้ว
ใช่ ปราณบุรีอยู่แล้วอืม
ทำไมทำไมถึงเอ่อปลาหมึกแดดเดียวมันขึ้นชื่ออยู่ที่ปราณบุรีอะคะ
ที่ปานเนี่ยเป็นแหล่งปลาหมึกเลยทางภาคใต้เขาก็จะส่งมานี่แม้แต่พม่าเองก็ส่งมานี่
อือฮะ อ๋อเหรอคะ
อ่าใช่เป็นแหล่งที่ทำปลาหมึกคุณไปทานที่ไหนเนี่ยมันจะแห้งแล้วมันจะเหนียว
ค่ะ อ่าฮะ
อันนี้เขากัดแล้วมันนุ่ม
มันนุ่ม
อ่ามันนุ่มไปหมดเลยรสชาติดีมากรสชาติของปลาหมึกไม่ต้องไปผสมอะไร
แล้วจานสุดท้ายนะคะ แปลกตานิดนึงเพราะว่าได้ยินว่าอันนี้คือปลาฉลาม
ปลาฉลามปลาฉลามต้มจืด
ใช่ ต้มจืด
อ่า
แต่จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าดูเนื้อเนี่ยดูเหมือนแบบปลากระพงเลยอะ
อ่า
ดูไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนแบบปลาฉลามนี้
อ่า
แล้วอันนี้อันนี้จับที่ไหนอะคะจับจับทะเลตรงนี้เหรอคะ
จากทะเลที่ที่ที่บ้านเราเนี่ย
การทำวิธีการของปลาฉลามเนี่ยมันต่างกับปลาอื่นๆไหมคะ มันทำแล้วแบบคาวเหรอ
ก็เหมือนเหมือนเหมือนกันอย่าไปคนมันหรืออะไรมันอย่างเดียวใส่ไปเฉยๆน้ำร้อนๆแล้วก็ใส่ไปเฉยๆเท่านั้น
อ๋อ อ๋อ ถ้าคนก็คาวเหรอคะ
ใช่
เอาจริงเหรอ
ใช่
คนปราณบุรีแบบนิยมนิยมทานแบบต้มจืดของปลาฉลามอะค่ะ เพราะอะไรอะคะ
อ๋อของ
มีประโยชน์อะไร
ของของของเรานี่มันทานตั้งแต่สมัยตั้งแต่สมัยคุณพ่อไม่มีกลิ่นคาวเลย
อ๋อ เนื้อแน่นค่ะพ่อ ไม่เหมือนไม่เหมือนเนื้อปลากระพงเลย
ไม่เหมือน
ใช่มันแน่นแบบมันแน่นอะ
ไม่เหมือน <laughs>
ไม่นุ่มด้วย แน่น
ครับผมจากร้านครัวแจ๋วนะอยู่ปากน้ำปานอำเภอปราณบุรี
ค่ะ
จังหวัดประจวบนะครับมาได้ทุกเวลาครับเปิดเวลาสามโมงเช้าถึงสามทุ่มนะฮะ
คุณพ่อคะ หลังจากหนูทานข้าวเสร็จเนี่ย หนูก็อยากทานอะไรที่แบบหวานๆอะที่นี่มีอะไรขายไหมคะขนมหวานอะ
โอ้มีครับ ขนมหวานนะที่เราทำเองนะครับ
อะไรอะคะ
มีทับทิมกรอบเค้กเราทำเองหมดนะฮะมีลูกตาล
มีลูกตาล
ลูกตาลเชื่อม
นอกจากนั้นมีอะไรอีกไหมคะพ่อ
ก็มีร้านกล้วยทอดนะฮะร้านกล้วยทอดจิ้มนม
อ๋อ เอาเหรอคะ
ครับผม
อ๋อต้องจิ้มนมด้วย
ใช่ใช่รสชาติ
อร่อยเหรอคะ
ชั้นหนึ่ง อร่อยมากครับ
อร่อยอีกแล้ว
อร่อยครับ
คุณพ่อพูดอะไรก็อร่อยหมดใช่ไหม
ร้านนี้ทุกอย่างทำเองหมดนะคะ
อ๋อ <laughs> ได้ค่ะ งานหนู ขออนุญาตทานข้าวก่อน
อ้าวได้ครับได้ได้ได้
นะคะแล้วก็ค่อยไป ลองชิมกินกล้วยทอด
ได้ได้
ที่คุณพ่อบอกเนาะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ จียอนก็กินข้าวอิ่มแล้วอะค่ะ ที่ร้านครัวแจ๋วนะคะ แต่ว่าต่อไปนี้จียอนจะไปกินกล้วยทอดกระทะทองที่คุณพ่อบอก เดี๋ยวไปกันเลย อ้าวอยู่นี่เอง <laughs> คืออะไร ทำไมร้านมันใกล้ๆอย่างนี้ทำไมอะ อ้าวพ่อคะ พ่อไม่ต้องพ่อไม่ต้องส่งหนู หนูก็ไปได้ พ่ออยู่ที่นี่ทำไมอะคะ ต่อให้แบบร้านก็แค่นี้ การก็ไม่ต้องมาส่งละค่ะจียอนเดินได้
มาให้ชิมร้านกล้วยทอด
ร้านนี้เกี่ยวอะไรกับคุณพ่ออะ
เป็นร้านของลูกชายค่ะ
เป็นร้านของลูกชาย
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากโปรโมทใช่ไหม
และแน่นอนแน่นอนแน่นอน
<laughs> แล้วแล้วเจ้าของร้านอยู่ที่ไหนคะพ่อ
ตรงนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ่า ต๊อบครับ
เจ้าของร้านของกล้วยทอดกระทะทองนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายคนเล็ก
อา ใช่ครับ
ลูกชายคนเล็กของคุณพ่อ
ใช่ครับ
ที่นี่กล้วยทอดอร่อย แต่ว่า อ้าวหมดแล้ว
ยังมีอยู่ครับ
จริงเหรอคะ
ยังมีอยู่ครับ
จริงๆแล้วปกติเวลานี้ก็จะหมดแล้ว
เหมือนหมดแล้วครับ
อ๋อ แล้วก็ปิดปิดร้านเลยไหมคะ
ปิดแล้ว ใช่ครับ ปิดร้านแล้วใช่ครับ
อ๋อเหรอคะ หมดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นไปดูกันว่าทอดยังไง เนาะ
ได้ครับ
You put your right.
ทอดอะไรบ้างอะคะ
วันนี้ก็มีทอดกล้วยมันครับ แล้วก็ฟักทองครับ
แล้วปกติปกติร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงอะคะ
อ่า ที่นี่จะเปิดประมาณ เก้าโมงครับ
อ๋อ
เราจะมี สาม สาขา จะเปิดเวลา เก้าโมงหมดทุกสาขาเลยครับ
อ๋อ มี อันนี้คือสาสาขา
สาขาแรกครับ สาขาที่ สอง อยู่ที่หัวหิน ซอย หกสิบแปด ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงที่เพิ่งเปิดมาไม่ถึงเดือนนี้ครับ ก็ตรงเขาเต่าครับ ก่อนถึง อ่า ราชภัฏครับ
อ๋อ แล้วคนนี้คือใครคะ
เป็นน้องครับ จะให้ดูแลกิจการตรงนี้ สาขานี้
ไม่ใช่น้องชายใช่ไหม
ก็เป็นญาติ ๆ กันครับ
อ๋อเป็นญาติญาติกัน
ใช่ เหมือนตัวแทนครับ บางทีลูกค้ามาก็นึกว่าเป็นตัวผมมั่ง อะไรเงี้ย พอน่าจะคล้ายกัน
อ๋อหน้าคล้ายกันมากเลยอะค่ะ
หน้าคล้ายกันใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าคนนั้นคือคนนี้เลย
ใช่ครับ
เอาเหรอ ดูดูเป็นเจ้าของร้านมากกว่า
อาใช่
แล้วลูกจ้าง
<laughs>
เนาะ แล้วกล้วยทอดที่นี่ก็คือแบบเด็ดยังไงบ้างอะคะ
อ่า ที่นี่เนี่ยมันจะมี อ่า จิ้มนมนะครับ จิ้มนมข้น
จิ้มจิ้ม จิ้มนมข้น
ใช่ เป็นจิ้มนม
เอาเหมือนปาท่องโก๋เหรอคะ
เหมือนปาท่องโก๋ครับ คนพื้น พื้นเพที่นี่ คนชายทะเลเนี่ย เขาจะกินกล้วยทอดจิ้มนมมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้ว มานานแล้ว
อ๋อเหรอคะ
สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปี ห้าสิบ ปีที่แล้วก็เขาไม่เป็นอย่างนี้ตลอด
ทำไมอะคะ
เขาจะกินหวาน เดี๋ยวต้องลองชิมดูครับ
อ๋อ
เวลาแบบกินกล้วยเปล่า ๆ ดู แล้วก็
ค่ะ
จิ้มนม
อ๋อฮะ
จริง ๆ เราจะมีสังขยาด้วย แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย
อ๋อพอลงปุ๊บมีคนมีคนมาซื้อเลย เอาแล้วของเรา ของเราอะของเราจะเรือเหรอ อ่า
บางทีก็จะมีถั่ว ถั่วทอดอะไรเงี้ยครับ
มีถั่ว
ถั่วทอดเหมือนกัน
อ๋อมีถั่วทอดด้วยให้ให้มันของมันเย็นเร็วอะค่ะจะได้จะได้ชิมค่ะตอนนี้ชิมไม่ได้ค่ะเพราะว่าร้อนมาก
<chuckles>
<chuckles> กินกินเปล่าๆก่อนค่ะ อืม
จะกรอบนอกนุ่มในครับ
อืม อร่อยค่ะ นมข้นดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
รสชาติเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะหวานขึ้น
ครับผม
มันมันขึ้น
อือฮึ แต่ยังกรอบอยู่อะไรเงี้ยครับ
ใช่ค่ะอืมอร่อย
เพราะบางทีนักเรียนเลิกเรียนมาเนี่ย เขาจะขอพวก ขอกากไปโรยไอ โรยไอศกรีม อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เป็นหน้าท็อปปิ้งได้
ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับ อันนี้จะเป็นมันม่วง มันตอบเผือก
มันม่วงค่ะเนี่ย
ใช่ครับ
มันม่วงนะคะ แล้วใช้แต่มันม่วงอย่างเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ เราจะใช้มันม่วงอย่างเดียว
ทำไมไม่ไม่ใช่มันเหลืองอะคะ
มันเหลืองมันจะออกเค็ม
เอาเหรอ
ใช่ มันจะออกเค็มๆ แต่มัน มันตอบเผือกเนี่ยมันจะหวานเลย
อ
และเนื้อมันจะนุ่มฟูกว่า
ื ม อันนี้ก็จิ้มจิ้มได้ใช่ไหมคะ
จิ้มได้ครับ
อืมกรอบอืม ฟักทองฟักทอง
ฟักทองเราก็เลือกพันธุ์นะครับ
เอาเหรอคะ
เวลาใช่ เวลาทอดเนี่ย ถ้าเราเลือก
อือหือ
เราไม่ได้เลือกพันธุ์เนี่ย มันจะเละ เนื้อจะเละ
อืม
แต่นี่เนื้อยังเป็นก้อนอยู่
อืมจิ้มนม กินปกติธรรมดาแบบนี้ก็อร่อยอยู่แล้วนะคะจิ้มนมข้นก็อีกแบบหนึ่ง ได้แบบสองรสชาติเลย
ได้ครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มาเที่ยวหัวหินหรือว่าที่ปราณบุรีนะครับ อ่า ก็ขอเชิญนะครับ ร้านกล้วยทอดกระทะทองจิ้มนมนะครับ สนใจก็มาลองชิมได้นะครับ เราเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นครับ
ใช่แต่ว่าระวังว่าของหมดก่อนสี่โมงเย็นนะคะปกติคือตอนนี้ก็จริงๆแล้วสามโมงแล้ว
ใช่ครับ จริงๆถ้าช่วงเทศกาลวันหยุดมาก่อนเที่ยงก็ดีครับ เพราะว่าเที่ยงเราก็บางวันเราก็หมดแล้ว
อืม คุณผู้ชมใครที่มาทานอาหารที่ครัวแจ๋วแล้วก็อย่าลืมแวะมาที่กล้วยทอดกระทะทองจิ้มนมของ <laughs> พี่
<chuckles>
พี่ตอบนะคะ
ได้ครับ
อร่อยมากเลย
ก็ต้องขอขอบคุณร้านกล้วยทอดกระทะทอง จิ่มนม และก็ร้านครัวแจ๋วด้วยนะครับ ใครที่มาปราณบุรีแล้วก็ห้ามพลาดนะครับ ช่วงหน้าเรากลับมาพบกับสาระดีๆกันต่อ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
คุณผู้ชมใครที่มาที่เที่ยวที่ปราณบุรีนะคะ ห้ามลืมแวะไปที่จียอนแนะนำไปนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าจียอนจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน ห้ามพลาดนะคะ ทางช่อง TNN24 กับรายการ Food Diary by CP กับจียอนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อเงียบเนาะ คุณพ่อเป็นคนเรียบร้อย <laughs> คุณพ่อไม่ค่อยพูด คุณพ่อคะ เราไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งนะคะ เราเราเราออกรายการทีวีนะ
<laughs>
ฮะ
พอดีเจอคนสวยเลย
เขินเหรอคะ
เขิน
ไม่ต้องเขินหรอกพ่อ <laughs> ขายดีมากเลยอ่ะเนี่ย ตั้งแต่เก้าโมงอ๋อโอเค เราก็เสร็จละอ่ะ กลับบ้านปะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ